นี่คืออาชีพในวงการฟุตบอลที่บ้าสุดๆ ได้เงินหลัก หก ตัว และคุณจะไม่เชื่อเลยว่ามันมีอยู่จริง คุณรู้ไหมว่าอะไรที่บ้าเกี่ยวกับฟุตบอล มีผู้ชายคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลซึ่งได้เงินแบบจริงๆ แค่เพื่อสอนนักเตะให้ทุ่มบอลกลับเข้าไปในสนาม โทมัสกรอนมาร์กถือสถิติโลกการทุ่มบอลไกลที่สุดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามสาม เมตร และตอนที่เขาเข้าร่วมกับลิเวอร์พูลเขาพาทีมจากอันดับที่ สิบแปด ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของทั้งพรีเมียร์ลีกในเรื่องการทุ่มบอล แต่นั้นยังไม่ใช่ส่วนที่แปลกที่สุดเลย อาร์เซนอลมีนิโคลัสโจเวอร์ผู้เชี่ยวชาญลูกตั้งเตะที่โฟกัสแค่ลูกเตะมุมและลูกฟรีคิก และเขาช่วยให้อาร์เซนอลทำได้ ยี่สิบหก ลูกจากลูกตั้งเตะเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เทียบเท่าสถิติพรีเมียร์ลีก แล้วก็ยังมีเจมส์เฟรนช์ที่ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นนักวิเคราะห์คู่แข่งของทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ใช้ทุกวันไปกับการดูคู่แข่งเล่นแค่เพื่อหาจุดอ่อนของพวกเขาก่อนแข่ง และงานที่พีคที่สุดคือของศาสตราจารย์สตีฟพีเตอร์สนักจิตวิทยาการกีฬาที่เคยทำงานกับสตีเวนเจอราร์ดและเขียนหนังสือ The Chimp Paradox ช่วยนักเตะควบคุมอารมณ์และเกมด้านจิตใจของตัวเอง